ก็จริงๆมีห่างกันไปช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงที่แบบพอปิดกล้องละครไปปุ๊บก็ต่างคนต่างทำงาน เขาก็ถ่ายเรื่องของพี่แอนลิขิตรักอะไรเงี้ยค่ะวาก็ถ่ายไข่มุกมังกรไฟก็แบบวาก็จะอยู่เชียงรายเขาอยู่เขาใหญ่หรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้คุยกันก็ห่างกันไปเยอะ แต่ว่าช่วงที่รูปคมกามเทพ on นะคะ The Cupid Series on มันก็ได้โปรโมทด้วยกัน แล้วก็ได้ไปดูละครด้วยกันที่บ้านไต้ฝุ่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เจอกันมากขึ้น คุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็แบบบางทีเราก็จะตื่นเต้นอย่างอินดี้เขาก็ใหม่ แล้วก็ผลงานนี้ก็ค่อนข้างจะแบบเป็นทำให้เขาเป็นที่รู้จัก เขาก็จะตื่นเต้นมีอะไรก็จะคุยกับเราอะไรเงี้ยก็คุยกันมากขึ้นเยอะมากๆ ก็จริง ๆ ก็พัฒนาขึ้นจากแต่ก่อนนิดนึงนะ เพราะว่าแต่ก่อนว่าจะรู้สึกว่าเขาเด็กมาก แล้วว่าเป็นคนทำธุรกิจว่าก็จะแบบรู้สึกว่าแบบบางอย่างที่มันงุ้งยิงแบบอะไรมากไปเราจะเหนื่อย เพราะว่าเราแบบอยากโฟกัสกับงานอยากทำอะไร อย่างที่ว่าบอกเวลามันผ่านไปเร็วอะเราอยากประสบความสำเร็จเร็วๆอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้พอเขาแบบ มีงานเข้ามา แล้วก็ เวลามันผ่านไปเขาก็คุยกับเขาใหม่ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาโตขึ้น รู้สึกว่าคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น แต่ก่อนเขาก็ยังแบบมีความงองแง มีความอะไรเงี้ยไม่ค่อยเข้าใจเวลาพัฒนาขึ้นนะ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ว่าก็รู้สึกว่าโอเคอะเขาโตขึ้น เราโอเคกับการที่เราคุยแล้วเข้าใจกันมากขึ้นอะไรเงี้ยคือว่าไม่ได้ fix ว่าแบบเฮ้ยเขาต้องคุยกับว่าคนเดียวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยว่ารู้สึกว่าเขาก็ยังเด็กยังใหม่ยังมีเวลาเจอใครยังแบบคุยกับใครก็ได้ คือเราก็ไม่อยากมาแบบว่าเฮ้ยเราต้อง คบกันจริงจังแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือมีอะไรก็คุยกันได้ เขาก็พยายามทำตัวให้พิเศษตลอด <laughs> จริง ๆ ตอนแรกว่าก็ไม่แบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่หมายถึงว่าแบบเราก็ค่อนข้างจะมีกำแพงเยอะ เพราะเรารู้สึกว่าเขาเด็กอะไรเงี้ย แต่แบบเขาก็หยอดเรื่อยๆตลอดอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าแบบบางทีก็แบบจะมีใครมาทำให้เราแบบได้แบบเหมือนนานขนาดเนี้ยมันก็ผ่านไปเป็นปีๆแล้วเขาก็ยังเหมือนเดิมเขาก็ยังแบบทุกครั้งที่แบบหันมายิ้มมามองหรือเขาจะอะไรเขาก็เหมือนเดิมเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีนะที่แบบเขาไม่ได้แบบว่าแค่แรก ๆ แล้วแบบพอเราปิดแล้วเขาก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รู้จักส่วนตัว แต่ก็รู้ว่าเขาคุยอย่างที่ว่าบอกคือว่าแบบว่าก็อยากให้เขาเจอใคร อยากให้เขาคุยกับใครที่แบบ แล้วแต่เขาเพราะว่ามันแบบ มันยังเด็กอะเรายังเด็กเรายังแบบมีโอกาสได้เจอใครอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขา ดูว่าแบบเอ้ยถ้าใช่ก็ดีเราก็ยินดีกับเขาด้วย ก็ต้องลงคู่กันสิคะทำงานด้วยกันละครด้วยกัน ถ้าไม่ลงคู่อะก็ไม่รู้จะต้องลงคู่ใครแล้วอะตอนนี้มันแบบละครแล้วก็กระแสดี แล้วก็ด้วยตัวบทก็ส่งเราทั้งคู่ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาก็ทำถูกนะก็คือเราก็ช่วยกันโปรโมทละครมันเป็นงานหลักของเราที่ทำให้เรามีรายได้ มีชื่อเสียงมีทุกอย่าง ไม่เคยถามนะ เพราะว่าเราจะไม่แบบยุ่งเรื่องส่วนตัวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะส่งเสริมกันในเรื่องงานมากกว่าเอ๊ะแต่เราคุยกันว่าคุยในเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอกันทุกครั้งเรารู้สึกว่าเอ้ยเขามีการพัฒนาเขาโตขึ้นเขาแบบวางตัวดีเขาพูดจา คืออยู่ใน position ที่เราสบายใจในเรื่องงานเราโอเคแล้วอ๋อไม่ค่ะ ตอนนี้เรายังแบบไม่ได้รู้สึกว่า จะต้องเป็นเจ้าของใครหรืออยากให้ใครมาเป็นเจ้าของเราอยากเป็นอิสระมากกว่า อยากแบบทำอะไรก็ได้มีความสุขกับงานที่ทำอะไรจริงๆว่าก็อันนี้มันยังไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือยังเป็นเพื่อนกันอยู่เป็นเพื่อนที่แบบดีมากสนิทมากอย่างพระเอกที่ว่าเล่นมาว่าก็สนิทกับเขาที่สุดเลยเขาเป็นผู้ชายมีแบบคือว่าไม่เคยแบบดูเรื่องแบบนี้ เรื่องส่วนตัวอะไรเท่าไหร่เพราะว่าแต่ถ้ามองภายนอกแล้วก็ที่สัมผัสเขาเป็นผู้ชายแบบมีเซ็ก appeal อะไรอย่างเงี้ยมีเสน่ห์ค่ะแล้วก็ที่ว่าชอบเขาส่วนตัวเลยคือเขาเป็นพระเอกที่ตัวใหญ่ แล้วมันทำให้ว่าตัวดูตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยว่ารู้สึกว่ามันแบบทำให้คนแบบฟินด้วยเพราะมันสมแบบรู้สมดุลกันอะไรเงี้ยค่ะบางทีถ้าว่าไม่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กอ่ะมันมีเนื้ออะไรเงี้ยแต่แบบถ้าพระเอกผอมๆอุ้มอาจจะแบบสงสารเขานิดนึงแต่อันนี้คือแบบอินดี้ตัวใหญ่มากแล้วเวลาอุ้มเราก็จะรู้สึกเป็นผู้หญิงตัวเล็กเบาบาง ก็ไม่มีสเปคตั้งแต่แรกค่ะ ก็มีได้ยินมาบ้าง แต่ว่าเชื่อว่าแฟนคลับวาก็ ต้องสนับสนุนงานวาสนับสนุนงานคนที่วาร่วมงานด้วย แล้วก็สนับสนุนคือวาเชื่อว่าแฟนคลับวา positive พอที่จะไม่ทำอะไรไม่ดีอะค่ะถ้าแฟนคลับที่วาคุยด้วยประจำก็จะไม่มีใครไปทำอะไรแบบนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ตอนนี้วาว่าก็เคลียร์แล้วอะมันก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบละครเพิ่งจะแบบโอ้โหมันพีคมากจริงๆวาดูเองวายังแบบเอ้ยฟินฟินไปกับตัวละครเลยอะไรเงี้ยไม่แปลกที่แบบคนทั่วไปจะฟิน แล้วก็แบบบางทีมันอินอยู่แล้วมันก็แบบเฮ้ยฉันอยากให้เขาคู่กันน่ะทำไมถึงไม่คู่กันอะไรมันก็อาจจะมีอารมณ์ที่มันแบบทิ้งท้ายมาจากละครตอนนั้น แต่ตอนนี้ว่ามันก็คนก็เข้าใจได้ว่าอันไหนละครอันไหนเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรธุรกิจตอนนี้เติบโตเยอะขึ้นมากๆค่ะ ก็เข้า Modern Trade แล้วค่ะ ก็เริ่มขยายไปทั่วประเทศ แล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะมีไปงานแบบไทเฟกด้วยอะไรเงี้ยก็มีตลาดต่างประเทศที่กำลังจะก้าวต่อไปตอนนี้ก็มีค่ะมีหลาย Product เลย ก็ ในส่วนของน้ำก็มีหลายอย่าง ก็ตอนนี้มีน้ำเต้าหู้ น้ำมะพร้าว น้ำฟักข้าว ส่วนมากจะเป็น healthy เกือบหมดเลย แล้วก็กำลังจะมีรองเท้าแบรนด์รองเท้าออกมา ซึ่งมันดูไม่ค่อยเกี่ยวข้อง <laughs> จริงๆว่าฝันค่อนข้างใหญ่ก็จะมีเป้าหมายแบบ อยากจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ภายในแบบ 5 ปีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆ สร้างตัวไปอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ธุรกิจนี้ก็ทำมาประมาณ 9 ปีแล้วค่ะ มันก็ค่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆ บวกกับงานในวงการที่เราทำมันก็เลยต้องแชร์เวลากัน เพราะว่าเรามี 24 ชั่วโมงอ่ะ บางทีมันก็ต้อง balance อะไรเงี้ย บริษัทจริงจังมาสักพักใหญ่แล้วค่ะ หลายปีแล้วค่ะ ก็มีทีมงานค่ะที่ช่วยกันดูแลค่ะ แต่ว่าวาก็จะเป็นคนให้ไอเดียให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าวาแบบอยากจะเติบโตไปในทางไหน เราจะดูแลเรื่องตั้งแต่ marketing ยันการผลิตทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลยค่ะ ไม่น้อยแล้วนะ 26 แล้วว่าเร็วมากวันหนึ่งว่ายังนึกว่าตัวเองอายุ 19 อยู่เลยอ่ะ จริงแล้วว่าแบบเฮ้ยมันเร็วมากเลยอ่ะ แล้วก็เวลามันยิ่งพอเรามีความสุขกับงานกับอะไรยิ่งผ่านไปเร็ว เราก็ยิ่งต้องรีบทำอะไร อยากทำอะไรก็รีบทำตอนนี้